ปลายปี 2557 มูลนิธิสปริงนิวส์อาสา โดยสถานีโทรทัศน์สปริงนิวส์ร่วมกับมูลนิธิกำลังใจ ทีมบุรพาสาคร และพันธมิตร ออกสำรวจพื้นที่ธุรกันดารที่อยู่ห่างไกล เพื่อนำความช่วยเหลือและโอกาสทางการศึกษาไปให้กับคนในพื้นที่ จากความสำเร็จของโครงการสปริงนิวส์อาสา ต่อเติมฝันปันความรู้ ปี 2556 ที่ได้ดำเนินการสร้างอาคารเรียนให้กับนักเรียนโรงเรียนแม่สลิดหลวง สาขาแม่สลิดคี อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก และปี 2557 ที่โรงเรียนบ้านแม่อ่างขาง ตำบลอมก๋อย อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีอาคารเรียนที่ทรุดโทรมไม่สามารถใช้การได้ ทำให้เราเล็งเห็นถึงความสำคัญด้านการศึกษาของเด็กๆในพื้นที่ห่างไกลที่ความช่วยเหลือจากภาครัฐยังเข้าไม่ถึง ทีมงานใช้เวลาในการสำรวจพื้นที่นานกว่า 5 เดือน จึงพบเป้าหมายของเราที่โรงเรียนบ้านสองคอน ตำบลปลาบา อำเภอภูเรือจังหวัดเลย ด้วยสภาพอาคารเรียนไม้ชั้นเดียว มีอายุกว่า 45 ปี ที่ชำรุดผุพัง เสี่ยงต่อการพังลงมาได้ตลอดเวลา และอาจสร้างอันตรายให้กับเด็กๆการจัดสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ ถือเป็นสิ่งเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการ ทีมงานจึงไม่รอช้า ร่วมกันประชุมหารือ วางแปลนอาคาร จัดหาอุปกรณ์ก่อสร้าง คอนกรีตเสริมเหล็ก เน้นความแข็งแรง ใช้กระจกโปร่งแสง เพื่อประหยัดพลังงาน ให้เข้ากับสภาพอากาศในพื้นที่ แม้ว่าเส้นทางที่เข้าถึงโรงเรียนบ้านสองคอนจะยาวไกลและลำบากแค่ไหน ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อความตั้งใจของทีมงาน ยังคงเดินหน้าก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ เพื่อให้เสร็จทันตามกำหนดส่งมอบในวันที่ 19-22 พฤศจิกายน คุณผู้ชมที่สนใจร่วมสร้างอนาคตให้กับน้องๆ สามารถร่วมบริจาคอุปกรณ์การเรียนการสอน เครื่องนุ่งห่มกันหนาว ของใช้ที่จำเป็น หรือทุนทรัพย์ได้ที่ มูลนิธิสปริงนิวส์อาสา หรือบริจาคผ่านบัญชีธนาคารธนชาต เลขที่ 777-6-20852-2
ขอบคุณค่ะ